ตัวนี้ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ อี โอ เอส หก ดี Mark สอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการถ่ายดอกไม้ตรงเนี้ย ถ่ายยังไงให้ได้หน้าชัดหลังเบลอ ถ่ายยังไงให้ ไม่หลุดโฟกัส กับกล้องตัวนี้เลย มาเรามาดูกันครับ เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เราตั้งค่าไว้ที่โหมด manual อ่า สำหรับกล้องตัวนี้การแตะหน้าจอคือการโฟกัสนะครับ ไม่เป็นไร ถ้าใครไม่ได้เป็นแบบแตะหน้าจอเราก็ใช้มือหมุนเอาได้นะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่อง speed shutter เรา ถืออย่างเงี้ยมันอาจจะมีการสั่นได้เราใช้ speed shutter ที่ค่อนข้างสูงคือประมาณ สองร้อย ค่า f-stop เราใช้ที่ประมาณ สี่ ก็คือเพื่อจะให้ได้ หน้าชัดหลังเบลอ ยิ่งค่า f น้อย หน้ายิ่งชัดหลังยิ่งเบลอภาพจะเคลียร์ แล้วก็ค่า ไอ เอส โอ ที่ แปดร้อย แล้วตรงนี้นะครับ แสงมันไม่ได้เหลือง แล้วก็ไม่ได้ฟ้ามาก เราจะใช้ค่าเคลวินที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ทีนี้การถ่ายนะครับ เราก็แค่เล็งไปที่ดอกไม้ที่เราต้องการ เอาง่ายๆก่อนเลยตรงกลาง แล้วก็หมุนเลนส์ซูมนะครับ ซูมให้สุดเพื่อดึงดอกไม้เข้ามาใกล้แล้วหลังจะละลาย แล้วก็กดโฟกัส ให้ขึ้นสีเขียวแล้วถ่ายเลย